สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักประจำเดือนเมษายนสำหรับชาวลัคนามีนราศีมีนค่ะ ช่องของนารายึดวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคมนะคะ ผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีมีนก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้ค่ะ ต้องบอกว่าการอ่านดวงเป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไป ไม่ได้เหมาะเจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่ามาว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนานะคะ เดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิปนะ ซึ่งในการหาลัคนาเพื่อนๆจะต้องทราบเวลาเกิดตามใบเกิดที่แน่ชัดนะคะ หากไม่ทราบก็ให้ยึดตามวันที่ที่นาราได้แจ้งไปก็ได้ค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะ เราก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตในเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานการอ่านไพ่ทาโร่แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นาราด้วยนะคะ นาราจะได้มีกำลังใจที่ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะ แชร์ลงกลุ่มให้นาราด้วยนะคะ ยิ่งกดไลค์เยอะกดแชร์เยอะก็จะมีคนเห็นคลิปนาราแล้วก็ช่องนาราเยอะขึ้นนะคะ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าจ้ะโอเคนะคะ เดี๋ยวนาราจะอ่านในเรื่องของความรักสามสถานะเนาะนั่นก็คือคนโสดนะคนโสดหมายถึงโสดสนิทคนมีคนคุยไม่มีสถานะก็ถือว่าโสดนะคะ แล้วก็คนที่มีคู่ที่มีประเด็นนะคะ ก็คือคนที่คบกันชัดเจนแล้วเป็นแฟนกันแล้วนะคะ อ่า มีสถานะกันแล้วอยู่กินฉันสามีภรรยากันแล้วนะคะ แต่มีประเด็นปัญหากันไม่เข้าใจกันนะคะ ก็ จะเป็นสถานะที่สองต่อไปนะคะ คนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็นก็จะเป็นคนที่คบกันชัดเจนแล้ว มีสถานะชัดเจนแล้วเป็นแฟนกันแล้วอยู่กินฉันสามีภรรยาแล้ว แต่ ไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรกัน อยากจะมาดูดวงเพื่อเป็นไกด์ไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ โอเค มาเริ่มที่คนโสดก่อน <coughs> คนโสดในเดือนนี้เนี่ยเหมือนเป็นเดือนที่คุณไป โฟกัสในเรื่องของการสร้างทรัพย์สิน สร้างเนื้อสร้างตัวนะ เนี่ยมันเห็นได้ชัด เพราะว่าดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีเมษซึ่งเป็นเรือนการเงินของคุณ หรือถ้าไม่ใช่อย่างนั้นก็หมายความว่าเป็นเดือนที่คุณแบบโอ้โหโคตรจะให้คุณค่าของตัวเองเลยให้ใช้คำว่าแบบโคตรให้คุณค่าของตัวเองเลยแบบมองมองตัวเองไปที่ตั้งใครที่แบบโสดมานานแล้วไม่ move on เป็นเดือนที่คุณ move on ได้อะเอาจริง เป็นเดือนที่ move on ไม่เป็นวงกลมด้วยอะเอาจริงเดือนนี้นะคะเนาะ แล้วก็คนที่มีคนคุยเนี่ยแต่ไม่มีสถานะเดือนนี้เนี่ยเหมือนสถานะมันมันมีความคืบหน้านะ มันเหมือนกับว่าในเดือนนี้มันมีมันมีสื่อกลางหรือมีคนกลางมาเชื่อม ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยเนี่ยให้มันมีความชัดเจนมากขึ้นนะมันเป็นเรื่องของการคุยการสื่อสารกันนะหรือการได้เดินทางไปท่องเที่ยวร่วมกันแล้วได้พูดคุยรู้จักกันมากขึ้นนะคะในเดือนเมษายนนี้สำหรับคนที่คุยไม่มีสถานะนะคะเป็นเดือนที่ดีที่ใช้เวลาร่วมกันนะคะดีมากๆเนาะ ในวันที่ สิบสี่ เมษายนดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีมีน พอตรงนั้นเนี่ยมาทำมุมที่ดีถึงอาทิตย์เนี่ยเป็นเดือนที่อย่างที่นาราบอกแหละหลายๆคนก็โฟกัสเรื่องการเงินการสร้างทรัพย์สินหาเงินอะโฟกัสเรื่องเงินเป็นหลักเลยอะเอาจริงช่วงเดือนเมษายนนะคะสำหรับคนโสดรวมไปถึงคนคุยที่ไม่มีสถานะด้วยนะ เอาจริงทุกคนแหละทุกๆคนที่เป็นลัคนามีนราศีมีนน่ะเอาจริงเดือนนี้โฟกัสเรื่องเงินเลยนะคะเรื่องสร้างทรัพย์สินซื้ออสังหาซื้อรถซื้ออะไรสักอย่างนึงอ่ะ มันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ ต่อไปนะคะมาที่เออเดือนนี้ดาวพฤหัสทำมุมที่ดีถึงพลูโตด้วยนะเอาจริงมันจอมาทำมุมที่ดีถึงพลูโตบางคนได้ข่าวดีนะ ได้สังคมใหม่ใครที่ว่างงานเนี่ยแบบมันได้งานได้สังคมใหม่ได้เจอเพื่อนใหม่อ่ะเอาจริงได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยมีข่าวดีเรื่องการงานเข้ามาหลายๆคนมีมาแน่นอนนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับต่างประเทศด้วยเพราะว่าดาวพลูโตจริงๆแล้วอ่ะเป็นดาวเจ้าเรือนเก้าดาวเจ้าเรือนต่างประเทศด้วยนะคะข่าวดีทางไกลได้มานะคะต่อไปมาที่คนที่มีคู่ที่มีประเด็น ดาวพุธเดือนนี้เนี่ยคนที่มีปัญหากันห่างๆกันไม่คุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะเอาจริงๆเดือนนี้คุยกันได้เคลียร์กันได้เพราะว่า พุธทำมุมที่ดีถึงศุกร์แต่ก็ ต้องรอช่วงประมาณวันที่หลังวันที่สิบไปนะตั้งแต่วันที่สิบไปเนี่ยเนี่ยมีเกณฑ์กลับมาเคลียร์กันได้คุยกันได้จูนกันได้อะเหมือนกลับมาคุยในลักษณะของเป็นเพื่อนอะ คุยคุยกันสื่อสารกันแต่ยังไม่ได้ เป็นการเจอเจอไหมมันเป็นเรื่องของการสื่อสารมากกว่าเจอนะในเดือน เมษายนเนี้ยนะคะเป็นเรื่องของการสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียก็ได้ แต่ยังไม่ถึงขั้นเดินทางมาเจอกันนะคะแต่ถ้าใครที่อยู่คนละจังหวัดอยู่ในประเทศเดียวกันก็มีเกณฑ์การเจอนะคะนาราพูดถึงคนที่เป็นรักทางไกลอย่างเงี้ยยังไม่ได้เจอนะคะเป็นการสื่อสารกันซะมากกว่าพูดคุยกันผ่านโซเชียลมีเดียกันซะมากกว่านะคะในเดือน เมษายนนะแต่ยังไงก็มีเกณฑ์เคลียร์กันได้มันเหมือนเหมือนกับว่า คุณไม่ได้ไปโฟกัสอะไรมากมายกับคนที่คุณมีประเด็นแล้วอ่ะคุณไปเปลี่ยนจุดโฟกัสแล้วนะเท่าที่เห็นนะแต่ถามว่าคุณก็ กลับมาคุยก็คุยนะ จะมาก็มาจะอยู่จะอยู่จะไปก็ไปจะหายก็หายคือคุณมันเลยจุดที่คุณมานั่งแคร์ไปแล้วอะหลายๆคนนะนะ มีเกณฑ์ว่าประมาณเนี้ยนะคะคือ ดีขึ้นอะถ้าเรียกว่าป่วยไข้ก็คือฟื้นไข้แล้วอะชาวลัคนามีราศีมีนเอาจริงๆฟื้นไข้จากความรู้สึกเจ็บรู้สึกคือ healing ได้แล้วอะค่ะมัน move on ได้แล้วหลายๆคนนะคะ ต่อไปนะคะ คนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็น ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสี่หลายๆคนเนี่ย น่าจะได้เดินทางหรือไป take course อะไรสักอย่างหนึ่งอะระยะสั้นๆกับคนรัก ซึ่งเป็นเรื่องของการสร้างงานสร้างเงินสร้างทรัพย์สินเกี่ยวข้องกับการ เดินเรื่องเอกสารกู้เงินรีไฟแนนซ์ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับบ้านมีเกณฑ์แต่เป็นการวางแผนยังไม่ได้ take action ถ้าช่วง take action จริงๆนารามองว่าน่าจะเป็นเดือนพฤษภาคม นะคะน่าจะมีข่าวดีในเรื่องของการ อ่าไม่ใช่การงานเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวเข้ามานะคะช่วงเดือนนี้มันเป็นเรื่องของการเดินเอกสารการเคลียร์เอกสารการวางแผนมากกว่าแต่ถ้าจะได้คำตอบจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นช่วงพฤษภานะคะถ้าใครทำอะไรกับบ้านนะ หลายๆคนวางแผนมีบุตรมีน้องมี เอ่อเบบีอย่างเงี้ยถ้าจังหวะเวลาที่ดีเนี่ย ต้องเป็นช่วงกรกฎา นะคะจะดีมากๆเนาะคือถามว่า แล้วเมื่อไหร่แบบ ที่มันจะมีเบบีแน่ๆเอาจริงคุณต้องรอดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่เรือนห้าของคุณนะซึ่งอีกประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปีอะ <laughs> รอไปก่อนนะคะ สำหรับตอนนี้ก็วางแผนเก็บเงินรอเบบีไปก่อนนะคะชาวลัคนามีราศีมีนนะจ๊ะอืมแต่ก็อาจจะมีช่วงจังหวะเวลามันอันนี้มันเป็นดวงภาพรวมเนาะ มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวมันก็จะมีจังหวะช่วงจังหวะเวลาบ้างนะคะที่อาจจะแวบแวบเข้ามาเนี่ยมีจังหวะ บางช่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค แล้วก็เรื่องอะไรอีกสำหรับคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นนารามองว่าเป็นเดือนที่ไปโฟกัสเรื่องครอบครัวนะเรื่องเกี่ยวกับบ้านต่อเติมบ้านไหมทำอะไรเกี่ยวกับบ้านนี่แหละ หรือ ไปเรียนอะไรสักอย่างหนึ่ง take course สั้นๆเกี่ยวกับการลงทุนไหมเรียนหุ้นเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะอ่านภาพรวมเป็น general เพราะว่าดาวมันบอกมาแบบนี้ประมาณนี้ราวๆนี้เนาะ ซึ่งไม่มีเรื่องอะไรที่น่ากังวลเพราะว่าเสาร์มันทำมุมฉากยูเรนัสมันฉากไปอีกปีครึ่งอันนี้นาราไม่อ่านนะคุณน่าจะอยู่กับสถานการณ์เสาฉากยูเรนัสได้แล้วซึ่งก็เกี่ยวข้องกับโควิดนั่นแหละมันน่าจะอยู่ได้แล้วนะคะไปโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่างานเงินมานะเดือนนี้ ข่าวดีมานะคะเงินเข้านะคะค่าใช้จ่ายก็เยอะพอกันนะคะ ความรักก็ มันถึงจุดที่แบบก็อยู่ตัวแล้วนะหลายๆคู่ก็หลายๆคนก็มีข่าวดีนะ เพราะว่าพฤหัสมันอยู่ในราศีมีนน่ะหลายคนก็แต่งงานน่ะสร้างครอบครัวในปีนี้มีข่าวดีเข้ามานะคะใครมีข่าวดีก็คอมเมนต์บอกนาราได้นะคะยินดีด้วยนะคะ มีหลายคนแต่งงานปีนี้เอาจริงๆ แต่ถ้าคนที่ไม่แต่งเนี่ย ไม่เห็นจะแต่งเลยเลิกพฤหัสเข้าสู่เรือนราศีมีน ซึ่งเป็นราศีของคุณหรือลัคนาเกิดของคุณเนี่ย ถ้าคนที่ความรักแบบโอ้ยดีอยู่แล้วรากฐานมันดีแต่ง ยกเว้นคนที่ละหองละแหงกันมา พฤหัสหมายถึงการขยับขยายการแตกออก หมายความว่าถ้าไม่ใช่มันก็แตกออกไง ถูกไหม เพราะนั้นไม่ต้องแปลกใจไหนบอกว่าพฤหัสเข้ามามันจะดีไงทำไมฉันเลิก ไม่ใช่มันก็เลิก เดี๋ยวก็มีคนใหม่เข้ามานะคะ เป็นธรรมชาติของดวงดาว อ่ะไพ่ใบแรก สิบไม้เท้า นะคะ Eight of Swords The Fool Nine of Wands Page of Swords สี่ดาบ Seven of Pentacles หกถ้วย คนรักเก่ากลับมาเหรอ ใครคนเก่ามาวนเวียนปะเนี่ย หนึ่งในนั้นคือเราเอง <laughs> นาราลัคนามีน เอ้ย อะไรมันจะแม่นเบอร์นี้นะ ไพ่หกถ้วย หลายคนคนรักเก่าวนเวียน ไปผุดไปเกิดเถอะ คนรักเก่าหลายคนมีนอาจจะพูดไปไหนก็ไป ใช่ไหมทุกคน บล็อกก็แล้ว นะ ขาดการติดต่อก็แล้ว มันก็ยังหาทางติดต่อเราจนได้เนาะหลายคน <laughs> งงในงง โอเค มาที่ไพ่ Romance Angel นะคะ คนโสดปุ๊บ To Love นะคะ คนมีคู่ที่มีประเด็น Soulmate อู้ คนที่มีคู่ไหมมีประเด็น Playfulness โอ้ energy ดีนะ เอาจริง พูดจริง ไม่ได้อวย ไม่ได้อวยว่า เออ นาราลัคนามีนาราก็อวยตัวเองไม่จริง เป็นพยานนี่คือหน้าไพ่ <laughs> มาที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสดคุณได้ในตำแหน่งอดีตที่ผ่านมามีไพ่ Six of Cups คือหกถ้วย The Fool แล้วก็ King of Cups คือหลายๆคนเนี่ยคนโสดมีเกณฑ์ว่ามีการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์หรือหลายๆคนก็ไม่ไม่ไม่พร้อมที่จะมีใครก็ได้นะ The Fool มันแปลได้หลายความหมายว่าคุณพร้อมที่จะโสดยังรักอิสระ ยังโอเคกับความโสดสถานะโสดอยู่ หรือบางทีมีการพบรักหรือการเริ่มต้นใหม่จากการเดินทางมีความรักความสัมพันธ์ออกมา มีคนธาตุน้ำซึ่งเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ เพราะว่ามีไพ่ King of Cups เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ถ้าน้ำก็มีกรกฎพิจิก หรือคนต่างชาติก็ได้นะคะ ที่มันมี involve ในความรักความสัมพันธ์ มีเกณฑ์ว่าหลายๆคนนะคะ มีคนเก่ามาวนๆเวียนๆด้วย เพราะว่าไพ่ Six of Cups เข้ามานะคะ คนโสด คนคุยๆก็เหมือนกับว่าคนคุยก็มามาหายหายเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวคุยเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวคุยมันวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนโสด ทีนี้ไพ่สถานการณ์ตรงกลางเป็นไพ่สิบไม้เท้าเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองเนี่ย คุณไม่มีเวลาไปคุยกับใครเลย คุณทำงานหนักมาก งานเยอะมาก ยุ่งมาก วุ่นวายมาก คือทำไมต้องใส่อารมณ์คือตัวเองเองนะคะ <laughs> คือชาวลัคนามีราศีมีนจริงๆ เดือนเอ่อในช่วงปีนี้เป็นช่วงที่การงานคุณเติบโตเป็นการงานที่ดีมากๆนะคะ หลายๆคนงานเยอะนะคะ งานยุ่งอีลุงตุงนางไปหมดนะคะ แต่ว่าก็มันมาพร้อมกับเงิน มันมาพร้อมกับตำแหน่ง มันมีมันมาพร้อมกับสิ่งดีๆนะคะเนาะ ทีนี้เป็นไพ่ของการที่คุณไปวางแผนนะคะ ไปทำอย่างอื่นยุ่ง ยุ่งมากๆอ่ะ เป็นไพ่ของการที่ยุ่งมากๆกับการต้องเจรจาติดต่อสื่อสารกับคนนู้นคนนี้คนนั้น คุณก็เลยไม่มีเวลาไป โฟกัสอะไรมากมายกับความรักความสัมพันธ์นะคะเนาะ มีไพ่ว่ามี energy คนธาตุไฟเข้ามานะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะเนี่ยเข้ามาหยิบยื่นนะคะ เข้ามาจีบ เข้ามาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้นะคะ เข้ามา take action นะคะ ฉันจีบเธอนะ อย่างเงี้ย แต่ตัวคุณเองแบบพอก่อน ไม่มีเวลานะคะ ขอไปทำอย่างอื่นก่อน ฉันมีอะไรต้องทำเยอะแยะนะคะ มีเรื่องต้องเคลียร์ มีเรื่องต้องสะสางนะคะ เรื่องทั้งคนรักเก่าคนรักใหม่เอาไว้ก่อนนะคะ ก็แต่คุณก็ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสตัวเองนะ เหมือนกับว่าคุณยังเปิดโอกาสยังคุยๆ แต่ว่าไม่ได้ไปโฟกัสอะไรมากมายนะคะ อยากตอบก็ตอบ ไม่อยากตอบคุณก็หายไปเลยนะคะ บางคนอาจจะเป็นแบบนั้นนะคะ เอาตัวเองไปที่ตั้งอีกแล้ว <laughs> โอเค ไพ่ตำแหน่งอนาคตนะคะ มีไพ่สี่ดาบ ไพ่ Eight of Wands นะคะ เอ้ย Eight of Swords แล้วก็ Seven of Coins หมายความว่าเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองเนี่ยไม่อยากทำอะไร อยากอยู่นิ่งๆ อยาก ทำสมาธิ ไม่อยากไป ไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายกับใคร เป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณเอง protect ตัวเองแล้วไง เพราะว่าที่ผ่านมาคุณเจ็บมาเยอะ คุณผ่านอะไรมาเยอะอะ เป็นจังหวะเวลาที่คุณเนี่ย break through เนี่ย break through คือหมายความว่าคุณผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆ นานามาได้หมดแล้วอะ สถานการณ์ตอนนี้มันหมายความว่าคุณเนี่ยไปโฟกัสในเรื่องของการสร้างงานสร้างเงินทำยังไงก็ได้ให้เงินมันงอกทำยังไงก็ได้ให้เงินมันงอกเงยให้เงินมันโตให้เงินแบบ นะคะ วางแผนเรื่องการเงินน่ะคุณโฟกัสที่เงินอะไรก็เงินน่ะตอนนี้คนโสดที่เป็นคนมีนะคะ เงินมาแหละ แล้วก็ไพ่จบเป็นไพ่แปด เหรียญนะคะ เป็นไพ่ของการที่การเงินของคุณเนี่ยดีขึ้นนะคะ ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ ถ้าเป็นคนคุยที่ไม่มีสถานะความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่พัฒนาไปได้เรื่อยๆ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเป็นแฟนกันหรือไม่ คุณอยากจะเทคความสัมพันธ์ไปในลักษณะคือค่อยๆเป็น ค่อยๆไปช้าแต่มั่นคงจะดีกว่านะคะ ทีนี้ไพ่ Romance Angel คุณในไพ่ True Love นะคะ This is romance of a lifetime นะคะ คือมันมีเกณฑ์ว่าเดือนเนี้ยมีคนใหม่ๆเข้ามา มีคนเข้ามาจีบๆ มันทำให้ อารมณ์ของคนโสดหรือคนคุยมันก็มีความเป็นสีชมพูมุ้งมิ้งตะมุตะมิบ้างในเดือนนี้ แต่ตัวคุณเองถามว่าไปอะไรกับมันมากไหมไม่ ตาม energy ของดวงดาวแล้วก็ไพ่แล้วคุณ เนี่ยมันเป็นไพ่ของคุณยุ่งอะ ยุ่งเรื่องอะไรไม่รู้แต่คุณยุ่งมากอะซึ่งไม่ใช่เรื่องความรักด้วย นะคะเนาะ เพราะว่ามีไม่มีไพ่ของการยุ่งเรื่องความรักมาเลยอะคุณไพ่ไพ่มันขึ้นมาว่าคุณยุ่งเรื่องงาน ยุ่งเรื่องเงินอะเรื่องนั้นสองเรื่องเนี้ยโดยเฉพาะเลยอะมากกว่านะ ความรักความสัมพันธ์ก็ก็รับรับไว้นะ แต่ยังไม่ได้อะไรกับมันมากมายนะคะ ต่อไปมาที่คนที่มีคู่ที่มีประเด็น คนที่มีคู่ที่มีประเด็นเนี่ย คนที่ห่างๆกันออกไปอ่ะ ใครที่มีความเป็น soulmate หรือเนื้อคู่มีเกณฑ์ว่าจะกลับมาเคลียร์กันปรับความเข้าใจและ take action กันได้นะ เพราะว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ยหลายๆคู่คือแบบพยายามที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์มัน มันมั่นคง มันผ่านอุปสรรค คืออุปสรรคมันมีอยู่แล้ว เท่าที่เห็นจากหน้าไพ่อะมันเหมือนกับว่าคุณพยายามที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไปด้วยนะ ซึ่งเป็นตัวคุณเองคนเดียว คนรักอาจจะไม่ได้แบบอะไรมากมายกับเราขนาดนั้น คุณเลยรู้สึกว่า คุณเหนื่อยคนเดียว ทีเนี้ยให้คุณอดทนอีกนิดนึงนะคะ สถานการณ์เหล่านี้ไพ่ตำแหน่งอนาคตแนะนำให้คุณคือถ้าเหนื่อยก็พักก่อนนะคะ พักให้สถานการณ์มันคลี่คลายด้วยตัวของมันเอง แล้วปัญหามันก็จะคลี่คลายด้วยตัวของมันเองเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีไพ่หนึ่งดาบเข้ามาเนี่ยทุกอย่างความจริงบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยคำตอบคำตอบที่คุณรอมานานเนี่ยนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้รับผลลัพธ์แหละ เพราะว่ามีไพ่ Seven of Pentacles เข้ามาเป็นไพ่ของ Results นะคะ เป็นไพ่ของผลลัพธ์นะคะ สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงมาเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มออกดอกออกผลเริ่มเริ่มมาแล้วนะคะ ซึ่งการลงทุนลงแรงของคุณอาจจะทุ่มเทใจนะคะให้ความรักนะคะอะไรก็แล้วแต่นะคะที่คุณลงทุนลงแรงไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันเริ่มจะกลับและเข้ามาและตอบแทนคุณแล้วนะคะ แล้วก็ไพ่จบเป็นไพ่แปดเหรียญนะคะเป็นไพ่ Quality Education Con Concentration นะคะแล้วก็ Dedication นะคะก็คือความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะมั่นคงนะมีคุณภาพ healthy นะคะถ้าการกลับมาครั้งนี้ของคนรักเก่าของคุณเนี่ยกลับมาในลักษณะที่ต้องพยายามกันใหม่เริ่มต้นกันใหม่นะคะผ่านอุปสรรคปัญหานะคะไปด้วยกันและ ฝ่าฟันไปด้วยกันน่ะต้องใจเย็นๆด้วยนะเป็นความรักที่ต้องค่อยเป็นค่อยไปด้วยนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะแล้วก็ไพ่ Romance Angel คุณในไพ่ Soulmate Yes this is your soulmate ถ้าคนที่คุณคาดหวังรอคอย นะคะหรือมีคนเข้ามาในเดือนนี้ที่คุณคาดหวังอยู่ในใจลึกๆของคุณไม่รู้ว่าใครแหละกลับมาในเดือนนี้นะคะ เขามี energy ของความเป็น soulmate นะคะแต่ว่าก็ต้องเหมือนเดิมอย่างที่นาราบอกต้องค่อยเป็นค่อยไป นะคะ ค่อยๆฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไป ร่วมกัน เนาะจากหน้าไพ่ยังไงแล้วคุณผ่านไปได้แน่นอนค่ะจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์สำหรับคู่ที่มีประเด็นส่วนคู่ที่ทะเลาะกันในเดือนนี้มีเกณฑ์ยังไงก็ให้สถานการณ์มันคลี่คลายด้วยตัวของมันเองคุณนิ่งๆเข้าไว้จะดีที่สุดนะคะในเดือนนี้และทุกอย่างจะกลับสู่โหมดสภาวะปกตินะคะ ต่อไปนะคะคนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็นโอ้เดือนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณเนี่ยยุ่งมากๆเลยนะคะไม่รู้ยุ่งเรื่องอะไรนะคะอาจจะเป็นยุ่งเรื่องไฟแนนซ์ติดต่อสื่อสารเยอะมากนะคะ เออมันเป็นไพ่ของการที่ ไม่รู้คุณทำอะไรอะกับคู่อะเดินทางก็เยอะทำงานก็เยอะงานหนักงานยุ่งก็ยุ่ง busy ไปหมดนะคะ ซึ่งใจเย็นๆนะคะรู้สึกว่าในช่วงเดือนเมษายนคุณจะมีข่าวดีเข้ามานะ เพราะว่าวันที่สิบหกเมษายนทุกคน <laughs> มันจะมีฟูลมูนในราศีเมษไอในราศีตุลยี่สิบหกองศาซึ่งเป็นเรือนที่แปดของคุณนะคะซึ่งเป็นเรือนเกี่ยวกับใครที่วางแผนกู้เงินซื้อบ้านซื้ออะไรสักอย่างนึงเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์มีเกณฑ์ได้ข่าวดีนะจ๊ะได้ผลลัพธ์ได้คำตอบ result investment นะคะลงทุนกับอสังหาอย่างเงี้ย อะไรก็แล้วแต่คือรอก่อนเดี๋ยวมาข่าวมาแน่นอนนะสำหรับคู่ไหนที่วางแผนสร้างอนาคตร่วมกันหลายๆคนนะคะวางแผนแต่งงานกันมานะ แล้วปีนี้เหมือนกับว่า เริ่มเริ่มและข่าวเริ่มมาแล้วว่าเออเราจะจัดงานแต่งงานได้นะเราจะเริ่มจัดงานแต่งได้เริ่มชวนแขกได้เริ่มอะไรอ่ะคือสถานการณ์มันเริ่ม รีกลับมาวางแผนกันใหม่สำหรับหลายๆคนหรือบางคนเนี่ยก็คือ เริ่มแจกการ์ดใหม่ก็ได้นะคะเดินสายแจกการ์ดก็จะยุ่งๆหน่อยก็ได้นะคะในเดือนนี้เนาะ โดยรวมแล้วไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องกังวลนะคะแต่อาจจะยุ่งๆแล้วไม่ค่อยมีเวลากระหนุงกระหนิงสุงสิงอะไรกันหรือเปล่าในเดือนนี้นะคะเพราะนั้นไพ่นะคะ Romance Angel เนี่ยเขาก็เลยแนะนำว่า playfulness ด้วยนะก็คือ to recapture romance around your inner yours นะคะ spirits of fun to shine นะคะ
มันเหมือนกับว่านะคะให้คุณแล้วก็คนรักนะคะกลับมากระเซ้าเย้าแหย่กระหนุงกระหนิงเล่นกันจีบกันคือทำอะไรที่มันโรแมนติกอะค่ะเซอร์ไพรส์กันไหมแกล้งกันไหมคืออะไรก็นาราไม่รู้จะพูดยังไงดีคือมันแล้วแต่บริบทของคู่รักแต่ละคู่เนาะว่าเขาสร้างความโรแมนติก เติมความหวานให้กันยังไงก็เรียกง่ายว่าก็เดือนนี้เป็นเดือนของการที่ต้องเติมความหวานให้กันและกันด้วยนะจ๊ะโอเคนะ อันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมนะคะดวงความรักประจำเดือนเมษายนนะคะสำหรับชาวลัคนามีนราศีมีนนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆสถานะความรักความสัมพันธ์นะคะก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องที่หวังในเดือนนี้นะคะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะคะ เอ่อยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในดวงความรักประจำเดือนพฤษภาคมนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ